เราไม่พร้อมกับการมีเขาไม่มีเขาแล้วอะ
อืม
ปายสบายดีไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้กับปายด้วยนะคะ ก็จากการป่วยทีแรกตั้งแต่วันแผ่นดินไหวที่ทุกคนน่าจะทราบข่าวในการล้มของคุณพ่อ แต่ก็ทำการรักษามาเรื่อยๆครับ อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นมา เส้นเลือดในสมองของคุณพ่อแตก แล้วคราวนี้มันก็เลยไปกระทบที่แกนสมองใช่ครับ
ก็คืออาจจะเป็นอาการเริ่มต้น ให้คุณพ่อแบบต้องเข้าโรงพยาบาล
อันนี้ มันเป็น ช่วงที่แบบว่ามันต้องรีบทำการรักษาเลย แต่ส่งตัวเข้ามาที่โรงพยาบาล ไม่ทันช่วงที่เส้น เลือดมันไปคั่งในสมองก่อนแล้วครับ
อาการหลังจากนั้นน่ะคุณหมอได้ทำการรักษายังไงบ้างคะ
คุณหมอทำการรักษาสุดความสามารถไม่ว่าจะเช็คสมอง เพราะว่า เนื่องด้วยแบบบ้านปลาอยู่ที่บางนา มันส่งตัวเข้ามาโรงพยาบาลจุฬามันใช้เวลานานใช่ครับกว่าจะหาเตียงได้มันใช้เวลาประมาณเกือบวันหนึ่งมันก็เลยทำการรักษาไม่ทัน ใช่ แล้วก็เข้ามาแอดมิทที่โรงพยาบาลจุฬาประมาณ3 วันใช่ครับ
ระหว่างนั้นอาการคุณพ่อก็คือแบบคุณหมอได้อธิบายว่ายังไงบ้างคะในแง่ของความหวังหรือในแง่ของอะไรแบบเนี้ย
ในแง่ของความหวังหรืออะไรคุณหมอก็ทำเต็มที่สุดความสามารถที่คุณหมอจะรักษาได้ในทุกแผนแล้วแต่เนื่องด้วยแบบมันต้องยอมรับความจริงว่า เนื่องด้วย อายุของคุณพ่อเยอะแล้วการรักษามันเลยเป็นไปได้ยาก
อืมระหว่างนั้นตัวเราเป็นยังไงบ้างการครอบครัวด้วยค่ะจับมือกันสู้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่มากที่สุด ในทุกช่วงเวลาที่เราทำได้
คือก่อนหน้านี้คุณพ่อมีโรคประจำตัวหรืออะไรไหมคะที่น่าเป็นกังวลมาก่อนหน้านี้
ปกติด้วยอายุของคุณพ่ออายุเยอะแล้วก็เลยมีโรคประจำตัวเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานหรือว่าโรคความดันด้วยครับ
แต่ว่าการป่วยหนักๆอะไรแบบนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหมที่ผ่านมา อะไรที่มันน่าเป็นห่วงอะไร
ที่ผ่านมาตั้งแต่วันแผ่นดินไหว คือก็เข้ารับการรักษาแล้วก็ พบโรคขึ้นมาแบบโรคแทรกซ้อนเข้ามาครับมันก็เลยทำให้แบบว่าการรักษามัน หลายขั้นตอนใช่
กำลังใจเป็นไงบ้างคะเราก็ทำหน้าที่ลูกเต็มที่เนาะ
ทำหน้าที่เต็มที่คือแบบ เรายังเห็นรอยยิ้มของป๊าอยู่เลยว่า คือ เหมือนให้สัมภาษณ์ไปว่าเขาก็ภูมิใจที่มีเรา ในความเป็นลูก เราก็ทำหน้าที่ของเราได้เต็มที่ปายก็ระหว่างการดูแลหรือว่าตั้งแต่ปายยังมีชีวิตอยู่เราก็ทำหน้าที่แบบของเราแบบสุดความสามารถมากๆยิ่งตอนช่วงป๊าเข้าโรงพยาบาลเรา วันนั้นเป็นวันที่แผ่นดินไหว เรายังจำความรู้สึกตอนนั้นได้ดีว่า เราไม่พร้อมกับการมีเขาไม่มีเขาแล้วอะ
อืม
แต่เขาก็ลุกขึ้นสู้มาเพื่อเรา แต่ใช้เวลาระยะประมาณ 4-5 เดือนได้ เขาก็สู้ ในกำลังของเขาได้เต็มที่มากๆแล้วซึ่งเราเห็นแล้วเราก็ สัมผัสได้แต่พอหลังๆมาอาการมันทรุดลงกลายเป็นว่าเขาเจ็บปวดเขาทรมานเวลาเข้ารับการรักษาหรือการฉายแสงหรืออะไรทุกอย่างผมก็เลยบอกว่า ถ้าสมมติแบบว่าอะไรที่ป๊าไม่เจ็บไม่ปวดป๊าไม่ต้องเป็นห่วง พวกเราเลยไม่ต้องห่วงคนข้างหลังเลย ขอแค่ ป๊าไม่เจ็บก็พอแล้ว
แสดงว่าที่ผ่านมาเราเห็นมากๆว่าคุณพ่อสู้เพื่อพวกเราใช่ไหมคะ
ใช่
สู้เพื่อให้ได้อยู่ด้วยกันต่อ
ป๊าสู้แบบทุกทางเลยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาประมาณอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็2 อาทิตย์ครั้งเข้ามาทำการรักษาทุกครั้งเลย
ปายแล้วระหว่างนั้นปายเครียดไหม
ช่วง
ก็มีเครียดค่ะแต่เนื่องด้วยแบบเราก็ทำสุดความสามารถแล้วแล้วก็อะไรที่เราช่วยเหลือได้เราก็ทำได้ทำทุกๆอย่าง
วาระสุดท้ายก่อนที่คุณพ่อจะแบบ จากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้คุยอะไรกับคุณพ่อไหมคะหรือได้บอกร่ำลาอะไรกันไหม
ตั้งแต่เปิดบริษัทใหม่ครับป๊าก็แบบแสดงความยินดีด้วยแต่ป๊าเนื่องด้วยการเดินทาง มันค่อนข้างไกลแล้วป๊าเนื่องด้วย
อา
ร่างกายไม่พร้อมก็เลยมาไม่ได้ เออไม่เป็นไรแต่มันประสบความสำเร็จขึ้นอีกขั้นแล้วนะก็แค่ยินดีแล้วก็ขอบคุณที่เป็นพลังให้ไปได้ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆใช่
อืมเมื่อกี้อย่างในพิธีได้บอกอะไรกับท่านไหมคะ
ก็บอกป๊าแบบว่า ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วต่อให้เป็นห่วงพี่ๆต่อให้เป็นห่วงปายแต่ปายเชื่อว่าทุกคนแบบเก่งมากแล้วป๊าก็เก่งมากๆแล้วขอให้ป๊าเดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้พบแต่ความสุข
คุณพ่อยังมีห่วงอะไรอยู่ไหมนอกจากห่วงพี่ๆอะไรแบบนั้นหมายความว่าแบบท่านอาจจะสั่งเสียอะไรไว้ไหมคะ
โดยส่วนรวมแล้วคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อไปด้วยความที่ท่านสบาย ใช่เพราะว่าเมื่อวานไปก็อยู่จนวินาทีสุดท้ายเหมือนกัน ใช่ท่านก็แบบไปด้วยแบบร่างกายที่ไม่ทุกข์ แบบหลับไปเฉยๆครับ
อันนี้ทำให้เรารู้สึกว่าคุณพ่อหมดห่วงใช่ไหมด้วยความที่เรารับรู้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ป๊าภูมิใจในตัวป๊ายปายมากเห็นว่า เรารู้สึกไงบ้างเราก็ทำให้ป๊ามีความสุขเลยนะคะ
คือ โดยด้วยความตั้งแต่เราเป็นเด็กอะ อยู่กับพ่อน้อยมากใช้ชีวิตร่วมกัน กับป๊าค่อนข้างแบบน้อยแต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ ในทุกๆความสำเร็จหรือทุกความผิดพลาดจะมีป๊า อยู่ด้วยเสมอ แล้วก็ ในทุกๆการเดินทางของป๊าตั้งแต่ยังเป็นพนักงานจนถึงวันนี้วันที่นักร้องร้องเพลงเพี้ยนป๊ายังยืนปรบมือให้ผมอยู่เลยผมก็แบบ ก็ รักเขาขอแค่ เคยบอกกับป๊าว่าไม่ต้องการเงินทองของป๊าเลยขอให้ป๊าใช้ชีวิตแค่มีความสุขก็พอแล้วค่ะ
สิ่งที่คุณพ่อสอนเรามาตั้งแต่เด็กๆเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบสิ่งไหนที่แบบเรายังใช้จนถึงทุกวันนี้นำมาใช้นำมาสอนมาเตือนตัวเองอะค่ะ
พ่อชอบบอกเสมอว่า คือตามจริงเรารักคนทั้งโลกได้นะ แต่เราต้องรักตัวเองเยอะๆด้วย เพราะว่าชีวิตต่อให้ทุกคนจะล้มหายตายจากมันก็ยังต้องเหลือตัวเราอยู่นะ เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เราแบบว่า เติบโตขึ้นมาได้ มันเป็นก้าวแรกที่ปายเดินขึ้นมาได้ด้วยตัวเองแล้วมี พ่อคอยปรบมืออยู่ข้างหลัง
อืม
อืม
ที่คนถามถึงกำลังใจจากนุกเห็นบอกว่าอยู่เมืองนอกก็คอยอัปเดตตลอดเลย
ลูกส่งกำลังใจให้ตั้งแต่ป๊าเข้าโรงพยาบาลวันแรก จนถึงป๊าเข้าโรงพยาบาลวันสุดท้าย ใช่นุกก็ยังคอยเคียงข้างแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับป๊าเสมอค่ะ
อืมพอเขาทราบข่าวเขาว่าไงบ้าง
ทราบข่าวเขาก็เหมือนจะเพิ่งบินลงมาพอดีใช่เพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาจากยุโรปแล้วเขาก็ส่งพวงหรีดมาแล้ว ใช่ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย
แฟนๆเราล่ะคะแฟนๆแฟนคลับ
กับกำลังใจ
หนูก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่ ส่งความเป็นห่วงมาใช่ ขอให้ทุกคนแบบมั่นใจได้แล้วก็ ไปสบายดีไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้กับปายด้วยนะคะ